สวัสดีครับอยู่กับออมสินออนทัวร์พี่น้องอีกคลิปหนึ่ง ฝีมือคุณปู่นะนี่พี่น้องไม่ใช่ธรรมดานะคุณปู่ ดูแกปรับที่นา ฝีมือไหมฝีมือไหมเห็นแก่ๆแต่ไม่ธรรมดานะ ขุดไปขุดมามีน้ำออกด้วยพี่น้อง อันนี้นี่ น้ำไม่รู้น้ำมาจากไหนแกขุดลงไปลึกนะแต่มีน้ำ นี่ น่าจะรถลงไปวิ่งข้างล่างเนาะจะได้ช็อตเด็ดหน่อย นี่แกทำที่ให้วิ่ง วิ่งไปนู่น วิ่งมานี่มานี่ ทำวิ่งรอบนาได้เลย แกรับขุดที่หนองนาโมเดลก็รับนะพี่น้องสนใจติดต่อเจดาได้เลย เบอร์โทรได้แปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้ สนใจโทรได้เลย แกแต่รถนะคนขับฝีมือ ไม่ธรรมดา ตักได้ทั้งวัน ไม่มีปัญหา ขอให้มีงาน จะฟันปีศาจ ฟันปีศาจพี่น้อง ฟันปีศาจก็มีกับเขาอยู่ด้วยพี่น้องนี่ ไม่ใช่จะมี หลายไปได้ก็ทอพักมัน ฮะ <laughs> เอานกหานกเอี้ยงหาเหาให้มันเนาะ
เอาซื้อมาตัวละ30,000สิยอมขายลูกทุน50,000กว่ายังไม่ได้มีผู้มาซื้อให้เราอยู่
ได้ไปได้ก่อนทอพักมัน
นะ
ทอพักได้ไหมได้ไปเลย
3,500
ของไม่เลยสิ
ของใหม่ก็อยู่เดียบชลบุรี
ของถอดเป็นปะ
บัวของใหม่เลย
ของไม่เลย
กันอยู่บริษัทมันก็5,000
โอ้ ไอ้นี่นะพี่น้องราคาไม่ธรรมดาราคา 3,000 เสียงนิ่ม
นะ
เสียงดีก็เก่าเลยมั้ง
ก็ดีไปเลยหัวขีดหัวหนึ่งก็ดีมันเลยไปเจ๊กไหม แล้วก็ดังไฟก็เก่า
เนี่ยกระดังนิ่ม
แต่เก่ามัน
ดังนิ่มก็เก่าเลย
หัวดิหัวหลาย
โอ้หมดเยอะเถอะพี่น้อง คันเร่งแกระบบออโต้นะ กด1 ที 2 ที 3 ที ไป จวดเหมือนกันนะ แต่ว่า control มันหลวมไปหน่อย แต่ขับได้ ก็ใช้ฝีมือหน่อย ฝีมือแกดีนะ ขนาดรถเก่าๆทำได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดา ดูจะปรับที่มา เรียบราบเป็นหน้ากองเลย อันนี้ตาแกบอกว่าเครื่องเดิมนะ แต่เพิ่มเติมคือ ไอเนี่ย เขาหน้าคานหน้า F แล้วมั้ง F หน้า F หลังแล้ว จะใส่สโลกลางให้ด้วย แต่อีกคันเครื่องใหญ่200รุ่นนี้ก็ทนอยู่เลยพี่น้อง โอ้ยมาทีไรก็หมดพี่น้อง เดี๋ยวไปหาที่ใหม่อยู่ให้ มีสูคันนี้ไว้ก่อน ไป ไป ช่วยไหมไม่ต้องช่วยแล้วไป รถก็แล่นห่างหรอวะ
นี่มันแรงไม่ได้ไปอยู่รถตัดอ้อยเลยวะ
ฮะ
นี่มันแรงไม่ได้ไปอยู่รถตัดอ้อยหรอก
<laughs> บ่ได้ไปหากินน้ำรถอันรถตัดอ้อยค่าอันวะ
เอาปีมึงไป พี่กายนี่ไป2-3เที่ยตัดอ้อยเที่ยนึงรถ10 ล้อ2เที่ย
บ่ได้ซอยเขาขึ้นนั่นวะ
เนี่ยมันติดไฟเต็มกองที่ว่ามันสว่างกับยุบแปลง
วังเกี่ยวเขาก็บ่ได้จักขั้นบ่
นะ
วังเกี่ยวเขาก็บ่ได้จักขั้นบ่รถเกี่ยวก็ได้
อะไรก็
รถเกี่ยวก็บ่ได้ซอยจักขั้นบ่ปีนี้
โอ้คันหนึ่งน้อยๆนั่นเพิ่นบอกไปดึงไงก็ได้ไปตอนนั้นเฮ็ดงานอยู่
<laughs> ค่างานเนี่ยเนาะ
ไปมั่งป้าอยู่บ้านพระสว่างนี่ทางองค์การโทรศัพท์
แต่เก่ากับรถเกี่ยวเขาแน่รถ10 ล้อแน่มันต้องหากิน
รถเกี่ยวบ่ใครติดดอกเดี๋ยวนี้มันเกี่ยวซุปีดินมันแน่นแล้ว แต่มันมาแรกๆน่ะติดเลี้ยงขนาด ที่เรียก
มันก็เดี๋ยวมันก็เอาลงแต่รถน้อยรถใหญ่บ่โอ้ยหมดคือหลายแต่ว่าต้องไปมั่งหั่งมันติ
นี่งานผมกับอยู่พ้น
เออต้นเอาบ่
กับอยู่นี่เด้โกกระเดาอยู่นี่ มองเจ้าอยู่น่ะโกกระเดามันลมลงบางไหนเนาะ บ่แดงที่ไหน
นี่ มดแดงแง่นี่คือว่ามีไข่พร้อมป่ะ
ที่ห้างกูอยู่นี่ใคร
ไข่หั่งมันหั่งใหญ่บ่
เดี๋ยวห้างไงห้างนึง
ต้นยังก็ต้นอันนี้เขาเอิ้นต้นยังก็
ต้นนี้ยังหมูหมากนี่ยังหมูกินได้อยู่เด้
ที่เขา เอาเปลือกมันนั่นแม่นบ่
เอาหมากมันไปกินอยู่เด้หมากตัวนี้ยังบ่เอิ้น
บ่เปลือกมันเขาก็รับซื้อได้ต้นนี้ต้นยางบงบอกเขาว่าแม่นบ่
จากผมบ่รู้กันคล้ายๆจังซี่ล่ะ
วันต้นยางบงแล้วเขาว่าเขาหาเอาเปลือกเอาหยังมันนะ
ไอ้ผู้เฒ่าเกี่ยวนั่นติ
บ่แม่นเอาเขาเอาอันต้นผู้เฒ่าเขียวต้นที่เสียด
อันนี้อิหยังผู้นี่ผู้ใดห้อยไฟมาถากนี่ ถากเปียกมัน
รู้จักว่าพี่น้องต้นหยังนี่รู้จักว่า แต่เขาว่าต้นยางบงนั่นล่ะ
แล้วเรามาเจ้าของมันว่าหมากมันกินได้อยู่เด้หมากนี่หยังผมบ่รู้กัน
หมากก็กินได้เห็นบ่
แม่น
อันนี้หมากคือบ่ยำนี่
มันเป็นหมากยาม ไหนผมก็บ่รู้กัน เขาเรียกเอาไว้สำหรับโฮม
อันแปลงจะเฮ็ดได้นี่ก็แปลงเดียวกันตินี่
อันไหนครับ
ไม่น่าพูดเดียวกันบ่ที่จะเฮ็ดบ่
บ่คนละเจ้าอันนี้ของบ้านของบึงของอบต.พ้นเก่า
โอ้เพิ่นก็เฮ็ดให้นำคือกันแม่นบ่
แม่น
เอาเลย
ตะกี้ผมลอกนี่เด้ตะกี้เป็นโน่นให้กันฟังนี่
นี่บ่
ครับ
ไปว่ามาไกลแล้วเอาไปเลยว่าซั่นเพิ่นว่า ทั้งหมดแล้วไปพุ่น
บ่ครับ
เก็บคือกันแม่นบ่
เป็นทางรถคือกันนี่ล่ะอ้อมรถแล้วก็โค้งเลี้ยวได้พร้อม
วันอันมองสันคู่เนาะเฮ็ดเป็นหนทางบัดนี้
บ่เป็น แม่นเป็นหนทาง
ทำทางไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ทำโค้งก็ทำหนองนาแล้วไป
รับเหมาโคกหนองนาโมเดลด้วยเด้อ เฒ่าแก่แมคโครบอกรับหมดทุกงาน
แล้วจะมีหลายแห่งค่าอยู่นี่
<laughs>
มันบ่ใหม่มันเฮ็ดบ่เร็ว
ขนาด เก่าๆนี่งานไม่เยอะงานไม่เยอะไม่น้อยนะแต่ทำทุกวัน บอกเบอร์โทรให้หน่อย
ฮะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรเมียผมบ่รับโทรศัพท์
เอ้ย โอเค
เอากันรับคนก็บอกเบิ่งแต่งานรับแต่งานว่าก็ไปบ้านหัวหน้าดิเฮ็ดอันโค้งน้องหน้า
บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยดอกงาน
ฮะ
บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยดอกงานค่าแต่รับโทรศัพท์
แม่น
สนใจติดต่อเจดานะพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะแปะเบอร์โทรไว้ให้
แต่ว่าซุมในเมียงกูจักผมเบิดหลายซุมรวยๆซุม มันเฮ็ดอยู่รอพุ่น อยู่บ้านหัวหน้าอยู่ป่าสักเด้ไปคนเป็นรูปหัวใจสองชั้น เลิก10 เมตร ชั้นละ5 เมตร
ต้นละหามันลงทางไรลงทางลุ่มพร้อมมันบ่
คนเป็นรูปหัวใจเมียซื้อมันซื้อใจ แต่ว่าคนเลิก10 เมตรสั้นละ5 เมตร
เอาดินเอาไปถิ่มใส่ดินกับขนออก
ดินถมอยู่ในนั้นเราก็เฮ็ดถนนในป่าสักบ้านหัวหน้าแหมอยู่หลังโซลาร์เซลล์ เพิ่นเป็นที่อาจารย์ในมขเป็น เพิ่นมาซื้อเอาเจ้าของร้านทองขอนแก่นนี่หยังนี่ ลูกอยากเพิ่นก็โดนล่ะเพิ่นมาซื้อที่อยู่นี่ก็เลยมาเฮ็ดเพิ่นที่ไกล อันบ้านม่วงนี่กัน มันบ่มีน้ำที่ไปแก้อันเก่าเด่น
เออ
เฮ็ดเป็นวงกลมสามชั้นเลยแล้วก็เป็นวงเวียนอ้อมอย่างนี้บ่จากรักจากรักคุณแล้วผม
น้ำมันบ่อยู่บ่บัดนี้
มันนั่นอยู่โน่นมันก็บ่อยู่น้ำบัดนี้ได้สิไปเฮ็ดให้ใหม่เป็นลูกเก่าซะว่าอย่างนั้น
เอาเลยเก่า
เอาลงลึกเราเอาดินนาดินออกไปก่อนแล้วก็เอาดิน เหนียวตั้งแต่มาเฮ็ดเป็นพักเป็น สามชั้น
ๆก็ต้องไปแต่งทางลง
ให้มันอยู่น้ำมันคือเอาดินเหนียวมาอัดหนาดินนาดินไส้ว่า
โอ้ มัน
เพิ่นจ่อบาดาลแล้วเพิ่นจะปั๊มน้ำลงให้มันเต็มฟังสามยังเป็นลูกงามนะเพิ่นเอาโดนกินไทยมันงามมัน
แม่น
เห็นมันมีน้ำเต็ม
มันก็มาสิอยู่ครับมันนั่นคันดินมันโน่นมัน
เอาทั้งคู่อยู่ว่ากับผมคน
เอาไว้แปะดัน
วัดหลวงพ่อนะวัดอันคำวายางอ่ะ แล้วก็หินสร้างสีกับผมเลยผู้คนนั่นไปง่ายหินใหญ่จน
เอา
ง่ายหินใหญ่ออกจ่อพ่อจีนเราจีนมาอัดแดงเป็นกรอบ
โอ้เฮามา
ก็คืออ่างปูนเท่านี่ล่ะสูงมาได้ก็อยู่ขันดินเหนียวอัดเอา
โอ้ขี้เหนียวเปื้อไว้เห็นบ่ยัน
แหมนคืออันนี้แหละที่มันไม่อยู่น้ำอยู่เดี๋ยวผมมีคนในทางลงไปคนหินทรายออกไปเบิดแล้วก็ดินเหนียวมาอัด คืออ่างปูนเท่านี้ล่ะ
อยู่บ่พังบ่
เอาอ่างปูนเจ้าก็ยินบอกเจ้าน้ำใส่มันอยู่บ่
อยู่
เจ้าล่องปูนมันฉาบอยู่บัดอยู่ว่าก็คือกันล่ะ
เอาดินมันละสาบมันแม่นบ่
แหมนเอาดินเหนียวมาอัดขึ้น
ดินเหนียว
ย่ำขึ้นมันก็อยู่
ดินเหนียวก้นบ่อละหาดเพิ่นบ่
สาส่วนลูกชาติมันผมบ่ได้ล่ะเขากวางน้ำใส่เพิ่นปีศาจ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดได้เบิดเด้อสาไผบ่อยู่น้ำติดต่อเพิ่นได้เด้อสาบ่อยู่น้ำ
อยู่กลางภู
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นจัดให้
สารบักรองผมไม่เอาหินเลี้ยงกันไปคนเลี้ยงด้วยสัตว์ต้องฟังกัน ผู้ใดไปเห็นเขาไม่เสียละเฮ็ดได้เดียวเฮ็ดได้เบิดละว่าแต่กล้าจ้าง
อันนั้นว่าแต่ เงินถึงได้เบิดเลยติ
เรื่องของฝรั่งมันเสียเขาบ่หยังเอามาเลี้ยงเฮ็ดเป็นลูกสาวก็มาบักไหล
เอาหินมาแต่ทั้งผู้บ่เฮ็ด
หินมาแต่ว่าหนองแวง แต่ว่าหนองแวงว่ามุเจ้าเกียหินใหญ่ไปหยัง เอาไปเฮ็ดอันสาโนดาดให้นางมโนราวัดแขมุเจ้าพากันนำไปเบิ่งเด้อเนาะ
<laughs> มันจะเคยเห็นบ่ติ
เอาหินใหญ่มาเลี้ยงเป็นสั้นขึ้นที่สั้นเป็นฟังสาออกยางออกคนลงไปนั่งในยำนำเลี้ยงที่บ้านเจียอยู่ข้างวัด เนี่ยเป็นไงเล่นนี่ฝรั่ง
วัด ข้างวัดข้างวัดวัดในบ้านแม่นบ่
วัดบ้านเจียนี่ล่ะ วัดในบ้านนี่ล่ะ มีเงี้ยปูนอยู่ขวามือก่อนจังหวัดวัดอยู่ข้างในเป็นตา หน่อยของคนเลี้ยงไม้ให้แล้วมีกัน
อันนี้เข้าไปในซอยข้างวัดแม่นบ่
แม่นอยู่ติดข้างซอยข้างวัดมองอันเป็นกงไม้เป็นหัวน่ะทางในมีแต่หินใหญ่เลยเลี้ยงอ้อมหมดเลย เอาแก่มามีแต่ก้อนทำ ห้วยรถคันละก้อน รถหกล้อ
รถหกล้อได้ใส่ได้ทีละก้อน
แม่น
ใส่หลายก็หันแล่นบ่
แล้วก็อยู่สวนอยู่หน้าเราก็เอาหินมาเลี้ยงจัดอยู่สานี่มองนี่ มองทางออกมาบ้านบึงบ้านเจียเข้าไปมันมีซอยสามแยกว่าก็เลี้ยวซ้ายออกมาจะมีหินใหญ่เลี้ยงอยู่สาเดี๋ยวผมเราไปเลี้ยงให้
วัน ว่ามันหินอยู่แถวนั้นบ่แม่นเด้อแต่แก่มาแต่เทิงเหมือนว่า
เจียมา ตะบ้านหนองแวงเราไปเจียวอยู่บ้านโพงามเมื่อกี้ จังพ่อ นี่
คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องคลิปมันยาวแล้ว ติดตามกันคลิปหน้านี่สนใจมือแมคโครเพิ่นเฮ็ดได้เบิดเพิ่นว่า เงินถึงทำได้หมด